มาบอกดวงชาววันศุกร์ค่ะ 1-5 สิงหาคม 2566 หรือว่า 2023 5 วันนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นกับชาววันศุกร์ เป็นการพยากรณ์ดวงชะตาแบบภาพรวม อาจจะตรงสำหรับบางคนนะคะ วันที่ 1 สิงหาคม วันที่ 1 สิงหาคมชาววันศุกร์ คุณได้ไพ่7ถ้วยค่ะ ความรักล้วนๆนะคะสำหรับคนโสด ยังเลือกอยู่ค่ะ ออกแนวเจ้าชู้นะคะ ถ้าคนมีคู่ครองเรือน ความรักดี ราบรื่นค่ะ มีสิ่งที่ต้องตัดสินใจร่วมกัน ล้วนเป็นสิ่งดีๆ อาจจะเลือกหาสิ่งที่รักที่ชอบว่าตรงกันไหม เป็นวัน สบายๆ มีความสุขนะคะ วันที่ 2 สิงหาคม ชาววันศุกร์ คุณได้ไพ่8ถ้วย วันนี้ ใครบางคนอาจตัดใจ จากบางสิ่งบางอย่างที่รักที่ชอบ หรือรอคอย ไปก่อนนะคะ รอคอยที่จะพบจะเจอคนรัก เป็นช่วงห่างไกลคนรัก ห่างไกลสิ่งที่เราชอบ ต้องรอคอยต้องอดทน หรือบางคนเป็นช่วงเดินทางไกล ห่างไกลบ้านแล้วก็คิดถึงคนที่อยู่ไกลอีกที่หนึ่งอย่างนี้นะคะ ถ้วยจะให้พลังงานเกี่ยวกับความรัก ความรู้สึก วันนี้คุณคิดถึงคนที่เขาอยู่ไกลๆอย่างนี้นะคะ มาถึงวันที่ 3 ค่ะ คุณได้ไพ่4ถ้วย มันเป็นความไม่ได้ดังใจตามที่เราต้องการ เป็นความทุกข์ เป็นความเบื่อหน่าย สิ่งที่เราอยากได้แต่ไม่ได้ สิ่งที่ เรารอ ก็ยังมาไม่ถึง เป็น อะไรที่เรียกว่า วันนี้เป็นความรู้สึกที่น่าเบื่อหน่าย ไม่เป็นไปตามที่คุณคิดคุณหวังอย่างนี้นะคะ สิ่งที่ได้มาสิ่งที่เป็นอยู่ คุณก็ไม่ได้ชอบอย่างนี้ ด้านความรักอาจจะรัก ใครอีกคน คนที่มารักคุณ คุณก็ยังไม่มีอะไรที่ชอบเขาอย่างนี้ค่ะ มันเป็นความรู้สึกของเรา การแก้ไขก็แก้ที่ตัวเรา ให้พอใจในสิ่งที่เรามี เราเป็นเราได้ รักในสิ่งที่เรามีนะคะ ความรู้สึกนี้ก็จะหายไป พอใจกับสิ่งที่เรามีอยู่จะดีที่สุดค่ะ มาถึงวันที่ 4 นะคะ คุณได้ไพ่4ไม้เท้า ความมั่นคงด้านการงาน สิ่งเดิมๆที่คุณเคยทำ จากรุ่นสู่รุ่นมา อันนี้ต่างหากที่คุณรู้สึกว่าควรทำต่อไปไม่ควรทิ้ง มันให้ความมั่นคงด้านความรู้สึกของคุณ และก็ความสุขในครอบครัว เป็นเกี่ยวกับงานนะคะ ชอบทำงานเก่างานเดิมจะไม่เปลี่ยนวันนี้ มาถึงวันที่ 5 ค่ะ ชาววันศุกร์ได้ไพ่2ถ้วย ความรัก มีความเข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกัน กับคู่รัก คู่ครอง กับคู่หุ้นส่วน วันนี้ทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดีค่ะ หันหน้าเจรจาตกลงอะไรก็ราบรื่นค่ะ เข้าใจกันทั้งวันนะคะวันนี้ พลังงานของชาววันศุกร์เต็มเปี่ยมไปด้วยความรักค่ะ แล้วก็ความสุข ความพึงพอใจ ได้ดั่งใจบ้าง ไม่ได้ดั่งใจบ้าง ซึ่งเป็นเรื่องธรรมดาค่ะ แล้วก็เป็นความจริง ถ้าเราเข้าใจโลกตามความเป็นจริง คุณก็จะอยู่อย่างมีความสุขในทุกๆวัน หรือว่าจะทุกข์น้อยลงนะคะ แม่หมอนำมาบอกเพื่อเป็นกำลังใจในการใช้ชีวิตในแต่ละวันนะคะ ขอขอบคุณผู้เข้ามารับชมรับฟังคลิป ขอบคุณผู้เข้ามาใหม่ ขอบคุณทุกกำลังใจที่ให้แม่หมอ ทั้งกดไลค์แล้วก็แชร์ แล้วก็ติชมมา ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ